ที่เคารพครับ ลำดับฉากนี้พบกับพระเอกผู้เสียสละมาโดยตลอดพระเอกผู้สร้างสรรค์ผลงานการแสดงในหน้าเวทีครับพระเอกยอดกตัญญูน้องแบด ฟ้ารุ่งผู้นำทีมงานผู้กี้ครับรับใช้ผู้ชมที่รักทุกท่านแล้วในลำดับฉากนี้ในบทบาทของคุณคิงนะครับ คอยรับถือ เสือแคนเป็นพ่อ บุญธรรม ขอบพระคุณครับกำลังใจที่มอบให้ขอบพระคุณทุกความเมตตา ดาวตลกเต่าทองครับ ยังอยู่นะฮะยังอยู่นะครับ
ยังก่อหัวหน้าอยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอก ออกแล้วครับพระเอกฟ้ารุ่งครับพระเอกผู้พี่ครับรับใช้ผู้ชมในช่วงนี้
พระเอกที่เสียสละมาตลอดยอดกตัญญูครับ รับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
แต่งหน้าหวาน
ดูในเฟซของอดิเทพ ฟ้ารุ่งนะครับเรื่อยๆนะครับเผื่องานเข้าด่วนนะฮะ
นางป่าเขา ลำเนาเขต ภูมิ ประเทศ ท้องถิ่น อาชีพเป็นโจร ปล้นเป็นจริง ทุกวันทวิน วันไหว ขาดพ่อไรแม่ดูแลมา เป็นเด็กกำพร้า อาภัพ ยิ่งชื่อบนทิ้ง ทุกยิ่งทองทับ ชะตากำชับ เชชัย พอโต เป็นหนุ่มกลุ่มหนัก ก็เพราะ มีรัก สินอ เกรงถูกนินทา ด่าทอ เรามัน ไม่ร้อง เท่าไหร่ อยากบอกรักเจ้า อยากเข้าไปจีบ ทิ้งรักน้ำทิพย์ หมดใจ
พี่บุญทิ้งจ๋า อยู่ข้างในหรือเปล่าอะกระท้อนขอเข้าไปนะ
โอ้โหมาอีกแล้ว
มาได้ทุกวี่ทุกวันจริงๆคนนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณน้ำใจนะครับที่มอบกับพระเอกฟ้ารุ่งครับ
มองไปต้องสะดุดลูกกระตา เก้านาฬิกาองศาพอดีพอด
มาถึงก็ร้องเพลงนะ
ี เป็นพระเอกช่องไหนละคนนี้ จ้องกี่ทีดูดีทุกลีลา
เชื่อ
มองตรงไปดูไกลๆยังน่ารักอยากจะทักไปอารักใช่บ่นา
ขอบคุณครับรอน้ำใจนะครับ
มองข้างหลังเคนพวงภูมาแต่กา
ขอบคุณครับ
มองลีลาพี่โป๊โอ้
แม่แจ๋วด้วยนะครับ
my god อปัดทอนทอนทอ โอ้โหขนาดนี้เชียวหรือ
แม่ลีครับขอบคุณพี่พันธ์นะครับขอบคุณย่าด้วยนะครับ
หลอกขนาดหลอดจาดเลยคือใช่ก่ออ้ายคือเทพบุตรแต่กา อาปัดทอนทอนทอ โอ้โหบนน้องคงไปมา เสียอารมณ์ข่มใจบ่จ้องตาไอ้ควงแฟนมาทำใจอี้มันไม่จะได้ คิดถึงกระท้อนหรือเปล่าเนี่ย มองไปต้องสะดุดลูกกระตาเก้านาฬิกาองศาพอดีพอดี เป็นพระเอกช่องไหนล่ะคนนี้ จ้องกี่ทีดูดีทุกลีลา
ไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างหลังรุ่นอยู่ข้างหลัง
จะเอ๊ะตอนบอยปกรณ์ก็ยังทายหรือจะใช่มาปาริกันแน่นะ
อะไรนักหนากระท้อน
อารมณ์ดีวันนี้
มองข้างหลังเคนภูมิภูมิมาแต่กา มองลีลาพี่โป๊ะโอ้ my god อปะทนทนทอ โอ้โหขนาดนี้เชียวหรือ หล่อขนาดหล่อจัดเลยคือใช่ก่ออายคือเทพบุตรแต่กา
ไล่ไม่ค่อยอยากจะกลับด้วย
เป็นคุณหน่อยไม่ได้
อปัดทนทนทอ โอ้โหบนหน้าควงไผ่มา เสียอารมณ์ข่มใจบ่จ้องตาถ้าพวงแฟนมาทำใจอี้มันได้จะใจ
ถามจริงๆไม่เบื่อบ้างหรือไงเนี่ย
ไม่เบื่อหรอกก็จะมาทุกวันอยู่แล้ว
แต่พี่เบื่อพี่ไม่อยากเจอหน้าเจ้าเลย
กลับไปกลับไป
วันนี้กระทอน มอนพี่ทิ้งชะไหน เฉยนิ่งแบบนั้น
ก็คนเขาไม่ชอบอ่ะ
น้องไม้สมัครรักมัน เราเป็น แฟนกันได้ไหม อย่าทำหน้างอพ่องามงอนไม่ชอบกระทอนหรือไง
กลับไปเลยกลับไปเลย
ไม่กลับ
จงหยุดน้องนาว กล่าวเน้น
จ๋า
ที่เห็น เจ้าเป็น
เป็นแฟน
แค่น้อ
อ้าว
ง
อุ้ย เคลียร์เลย
สี่ห้องหัวใจ
โห
ไม่ให้ใครขอเพราะมีเจ้าของ รักใคร ที่ขอพิทักษ์
ใครอีก
รักแท้ นำทิพย์ แน่วแน่ที่หนึ่ง
เจ็บนะเนี่ยพูดออกมาได้ไงเนี่ย
ทราบจุด ประสงค์ จงรู้ซึ้ง เจ้าจะดื้อดึง ไม่ได้ รักใหม่เปลี่ยนแปลง แบ่งปัน
พี่บุญ
และไม่มีวัน เปลี่ยนไป
เดี๋ยวก่อนพี่บุญทิ้งฟังฉันก่อนสิ พี่บุญทิ้ง
พูดจบ
คนอะไรใจร้ายที่สุดเลยอะ
ก็เดินหนีไป กระท้อนจะทำยังไงครับ
รักไม่ เปลี่ยนแปลงแบ่งปัน ก็เหมือนกับฉัน ชัดๆรักพี่แค่ไหน ฟังให้ถนัดจะไม่ คงขัดแก้ไข กระท้อนนี้เล่าจะเฝ้า รอชาตินี้ ไม่ขอ รักใคร
ท่านผู้ชมที่เคารพรักท่านครับ ความ